เอาเลยครับผมก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับ map งัดข้อในรอบ1ปีนะครับผมกลับเข้าสู่การอัปเดตฮาโลวีน 2025 นะครับในการอัปเดตครั้งนี้ก็ถือว่า วันนี้เข้าเนื้อหาเลยนะ เร็วมากนะครับผม วันนี้ map งัดข้อมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเป็น Halloween Event นะครับผม New Spooky Near Bonnet นะครับผมเป็น เกี่ยวกับอีเวนต์ฮาโลวีนเหมือนเดิมเนาะปีนี้เป็นปีที่น่ารู้สึกจะเป็นปีที่2ไม่ก็ปีที่3แล้ว นะครับ แล้วก็เพิ่ม 70 สัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่นะครับ โอ้เยอะจัดนะครับ แล้วก็โลกใหม่ เพิ่มไข่5ใบนะครับ เพิ่มบอส5ตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็น part แรกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ New Trick and Treat Trick and Treat จะ แบบนั้นนะ Halloween Merchant นะครับผมเป็นร้านค้าอยู่ข้างหลังผมอะสีม่วงๆ Potion Building นะครับผมเป็นการผสมน้ำยาเหมือนเดิม แล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วก็มีแพ็ค ตามนั้น ไม่ไปหาดูเลยนี่ผมแต่งตัวใหม่นะครับ ได้กี่คะแนนอันนี้ น้องน่ารักอะ ซึ่งถ้าเราเริ่มมานะครับผม ซึ่งมันก็จะอยู่แถวๆบริเวณแถวนี้เลย รู้สึกจะอยู่ประมาณตรงเนี้ยนะครับผม เราก็เดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ มาฟาร์มนะ เดี๋ยวผมกำลังนั่งฟาร์มอยู่เหมือนกัน นะครับ ไข่ใบแรกก็ใช้5 candy เนาะอันต่อมาก็150เดี๋ยวเล่นให้ดูสักหน่อย แปลภาษาไม่ได้ อันนี้เป็นร้านค้าเนาะ ซึ่งก็ เหมือนเดิมอะคล้ายๆเดิมเลยนะครับผม คล้ายๆแบบเดิมเลยเนาะ โอเค ถ้าสมมุติเราได้มาเยอะแล้วนะครับผมได้พลังมาเยอะแล้ว แล้วก็มาซัดบอสตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองประลองกับไอตัวที่2ดูนะ ไหวอยู่แล้วนะครับ แล้วเราได้ candy corn มา ซึ่งมันก็น่าจะเอาไว้ผสมใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด นี่ไงระบบเดิมเลย เป็นระบบเดิมจากรู้สึกว่าจะปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเราต้อง มีปีนี้ต้องมี ของบางอย่างด้วยนะครับ จึงจะสามารถ Trick and Treat ได้ ปีนี้รู้สึกว่าจะไม่มีมอนแบบ ไม่มีมอนแบบเดินรอบๆนะครับ ปีนี้เนาะ ก็แปลกดีเหมือนกัน โอเค ซึ่ง ไปซัดมัมมี่ก่อน ตอนนี้ก็คนเล่นเหลือแค่ประมาณ 2,000 กว่าแล้วนะครับ ปีที่แล้วรู้สึกจะ 4-5,000 ตอนนี้ลงมาเยอะเลย จะบอกนะว่า ตายอีกแล้ว มาเลย โอเค เดี๋ยวจะมีจังหวะที่ผมเงียบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นไปก่อนเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะเงียบแล้วนะ โอเค ไปเดี๋ยวผมขอเล่นไปก่อนเลย
อ๋อค่ะพี่ด้านในเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้พี่มาจ่ายแทนใช่ไหมคะ
ครับ ไปเข้ามา
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลย
ไป
เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวปิดวันนี้เดี๋ยวรอเล่มประมาณสัก2
อืม
อาทิตย์กว่าๆแล้วเดี๋ยวเล่มทะเบียนจะมาแล้วเดี๋ยวโทรให้มารับอีกทีนึงค่ะแล้วนี้รถคือจะโอนเป็นชื่อพี่ไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
อืมเดี๋ยวนะไอ้วันนี้ก่อน ไม่เดี๋ยวผมก็มาอีก
กลับมาอีกค่ะ
อืมก็มาอีกไอ้โล่ชื่อแบบ ผมว่า ปกติอ่ะใครอยู่นะ
ใบขับขี่ค่ะหมดอายุอยู่เหรอคะต้องไปต่อก่อนถ้างั้นก็คือว่าเดี๋ยวฝากเล่มที่ร้านไว้ก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวถ้าพี่ไปต่ออะไรเรียบร้อย
อืม อืม ใช่จูไม่ได้ อันนี้ก็ได้ชื่อพี่เดี๋ยวบอกคงไม่ต้องต่อดีกว่าชื่อพี่ก็อยู่ได้
มันก็ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือ
ใช่ อยู่บริษัทเราไม่เป็นไร
รถมันเป็นชื่อของบริษัทใหญ่
อืม
บริษัทใหญ่นะคะพอเวลาเราผ่อนหมดแล้วเนี่ยคือมันจะต้องรับโอน
อืม
แต่ทีเนี้ยก็คือถ้าเหมือนพี่มีใบขับขี่อ่ะก็แนะนำให้รับโอนแต่ว่าก็คือถ้ายังไงอ่ะเล่มทะเบียนนะคะพี่จะมารับกลับไปก่อนก็ได้นะคะ
อืม เดี๋ยวผมต่ออีก ครับผมครับผมได้
ก็คือจะรับกลับไปก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยพี่ต่อใบขับขี่เสร็จแล้วก็คือค่อยมารับโอนอีกทีนึงนะคะเพราะตอนนี้มีพม่ารับโอนเป็นเยอะแยะเลยเพราะว่าได้ใบขับขี่กันหมดแล้ว
ครับผมครับได้ได้ ใช่ใช่ ไปจะกินหมดไปหมด
ใช่ต้องไปต่อนิดนึงนะคะ จะได้รับโอนได้เพราะว่ามันจะค้างเป็นชื่อบริษัทนานๆไม่ได้ตอนนี้ค่ะ อันนี้มัน4,730รวมค่าปรับอะไรทั้งหมดนะคะที่จริงอ่ะมันจะเป็น5,000กว่าแต่ว่าคุยกับแฟนแล้วก็คือ
ครับ อืม
เราปรับไม่ถึงแล้วกันเพราะที่จริงอ่ะของน้องเขาอ่ะมันกำหนดผ่อนทุกวันที่26นะคะซึ่งมันเปลี่ยนกำหนดผ่อนไม่ได้ค่ะ
อืม เออลำบากจริง
แล้วทีนี้ล่างมาเป็น10กว่า10กว่าทีเนี้ยที่ร้านอ่ะเราต้องจ่ายค่าปรับให้กับสำนักงานใหญ่จ่ายไปแทนตลอดทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยว
จริงๆผมก็สงสารเนาะ
ใช่คือ
โอ้ก็
พูดยากคือแบบเราก็สงสารน้องเขาค่ะ
ไม่ เย่เย่แล้ว
อ๋อก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแล้วรถใครใช้อะคะพี่
คนอยู่คนเดียวเลย ผมเนาะ
พี่เอามาใช้เหรอ
โอ้ซื้อรถรู้เนาะ
อ๋อ แล้วพี่คือทุกวันนี้ก็คือพี่ผ่อนอยู่เหรอคะถ้างั้น
เดี๋ยวผมใจเบียร์แล้ว อืม
อ๋อ ก็นึกว่าถ้าไม่ใช้ก็เอามาฝากขายไว้ก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม แล้วมานี่ใครก็ใครได้เท่าไหร่
น่าจะอยู่ประมาณ40,000ต้นๆประมาณนั้นค่ะต้องลองดูรถอีกนิดนึงด้วยว่าวิ่งไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวต้องดูด้วย
อืมอืมครับ เดี๋ยวก็ว่าการที่แลหรอก
ได้เอาทีละเรื่องเนาะเอาทีละเรื่อง
ไม่ผมว่างานก็ใกล้ๆหรอกผมงานอัตราง แล้วก็ นครศรีโอ้โห
อ๋อก็ไกลกันนะทั้งนั้นนะคะไม่ค่อยได้อยู่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ผมไม่อยู่ที่ประมาณเดือนแล้วผมไม่อยู่
อ๋อไม่น่า
กลับไปกลับมากลับไปกลับมา
ก็แสดงว่าพี่เป็นคนผ่อนรถใช่ไหมคะหลังๆเนี่ยที่น้องเขาโทรมา
ใช่ช่วยช่วยกันหรอกไม่โลกไม่มีใช่ไหมไม่มีโลกผมมาช่วยหรอก
อืม ค่ะ
ที่น้องกันใช่ไหมช่วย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 
อืม
ช่วยช่วยผมลำบาก
อันนี้ที่ร้านก็ช่วยแล้วนะพี่
ช่วยช่วยช่วยผมลำบาก
<laughs> เพราะว่าที่ร้านก็ช่วยแล้วเพราะว่าคือเราต้อง
โอ้ไปช่วยช่วยช่วยผมลำบากแล้ว
ใช่ทำไม
ผมมอเตอร์ไซค์นี่ ประมาณ10 คันนะเจ๊
ฮะ10 คันเลยเหรอคะพี่นี่เป็นชื่อ
ผมอยู่นี่ผมจริงใช่ผมใช้อยู่10
คือ
คันแล้ว
คือเป็นชื่อพี่หรือว่าพี่ต้องรับผิดชอบอยู่เหรอคะ
ไอ้ผมชื่อว่าผมชื่ออะสามคันลูกชายด้วยแล้วก็ไอ้เท่าแก่ด้วย
อืม อ๋อ
ประมาณ10 คันแล้วผมใช้เยอะหรอก
โอ้ หลายคัน <laughs> หลายคันเลย
โอ้ เจ๊ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ไปลูกน้องเยอะใช่ไหมไปลูกน้อง น้องอะผมให้มอเตอร์ไซค์ไปนั่งงานไปใช้เงินใช้เงินใช้เงินทุกคนเลย
อืม ค่ะ
ซื้อรถกระบะดีกว่าไม่ซื้อรถกระบะกับไปใกล้ๆกันดีกว่า ให้คิวให้ใหญ่ๆไปนั่งงานสองคนสามคนสองคนสามคน
อืม
ใช้มอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ถ้าเป็นรถกระบะก็ไปถึงไปก็ได้แบบขี่ได้เลย
อันนี้ถ้างั้นคือฝากใบเสร็จไปทั้งหมดเลยนะคะที่เวลาโอนมา เพราะว่าที่ร้านจะมีใบเสร็จย้อนหลังทั้งหมดแล้วก็อันนี้จะเป็นกุญแจสำรองเดี๋ยวให้พี่ไปเลยนะคะเหลือรอเล่มทะเบียนอย่างเดียวเนาะอันนี้เดี๋ยวทอนกลับให้อีก270ประมาณ5,000นะคะ
ไม่เป็นไรเอา5-6 ปีก่อน คนโตอ่ะ
อ๋อค่ะ
ได้บัตรประชาชนเนาะ
พี่ถ้าโอนทอนได้ไหมคะ
ได้เอาได้
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปแลกข้างในรู้สึกข้างในจะมีแป๊บนึงนะคะสักครู่
ถ้าว่าซื้อรถกระบะผมมันสงกรานต์ได้ไหม ที่ร้าน รถกระบะนะครับมันสงกรานต์ไม่สู้ ถ้าสงกรานต์ได้ก็ เรียกอะไร รถกระบะเนี่ย
นี้ทอนกับ270นะคะ แต่ถ้าเล่มทะเบียนมาแล้วเดี๋ยวโทรไปหาอีกทีนึงโอเคอันนี้เรียบร้อยค่ะ
ครับผมครับ
อันนี้ที่ร้านต้องสำรองได้ค่ะ
ถ้าเมียมาก็โทรมาผมเลยก็ได้มีเบอร์ได้ใช่ไหม
ได้ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะของน้องเขาทุกเดือนอ่ะที่ร้านต้องสำรองให้ก่อนส่งสำนักงานใหญ่เพราะว่ามันจะเป็นล็อตเป็นล็อตนะคะวันนี้คือข้ามมา10 กว่าเดือนก็คือถือว่าช่วยกันเอ็นดูอีก ใช่โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ อืม
โรงเรียนปิดใช่ไหมนั่นน่ะ
ครับ
ใช่
โรงเรียนปิดเทอมเรียนที่ไหนเรียนที่ไหนคะ
โรงเรียนไปกี่วัน เรียนที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนบ้านคนละมาสามัคคีค่ะ
อ๋อวัดหน้าคนหลังโอ้พูดเก่งด้วย <laughs> เออพูดไทยคล่องเชียว
คนโตคนโต
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะพี่
ครับ
เจ๊อยากรู้พม่าเขาแหลงมากขนาดนี้เลยเหรอแม่
อืม
พม่าเขาแหลงมากขนาดนี้เลย ก็ถามยี่ไอ้ ความในใจนะครับ ทุกคนก็คงได้ยินกันแหละเนาะชัดเจ๋วด้วยใช่ไหม หนักกว่าเขมรก็พวกมึงแล้วล่ะ พม่าเนี่ย นี่ผมก็ฟาร์มประมาณนี้นะครับผม โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็น อีเวนต์ฮาโลวีนแบบเขาเรียกเล่นๆอ่ะนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากเล่นขนาดนั้นสำหรับ อันนี้เนาะเพราะว่าขี้เกียจเล่น โอเค เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจเพิ่มเพิ่มกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว